อวยไว้ก่อน เดวิด มอยส์ ฟันธง ลิเวอร์พูลเจ๋ง พอลุ้นซิวแชมป์พรีเมียร์ลีก เดวิด มอยส์ ผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีศักยภาพสูงพอที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ก่อนนำทัพขุนค้อนบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สังเวียนแข้งแอนฟิลด์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม โดยคว้าชัย สี่ จาก ห้า เกม และยังไม่แพ้ใคร ปัจจุบันรั้งอันดับ สาม มี สิบสาม แต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมจ่าฝูง และแชมป์เก่า สอง แต้ม ขณะที่เวสต์แฮมก็ทำผลงานได้อย่างน่าพอใจ โดยตอนนี้รั้งอันดับ หก มี สิบ แต้ม จากการลงแข่ง ห้า นัด พวกเขาสามารถลุ้นแชมป์ได้เลยนะ มอยส์กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน หลายๆ คนบอกเราว่าออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ดี แต่ลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีเช่นกัน พวกเขาชนะเกือบทุกเกม และดึงนักเตะเก่งๆ เข้ามาเสริมทัพหลายคน มองในฐานะคนนอกแล้ว ผมว่าพวกเขากำลังกลับสู่จุดที่ดีที่สุดของพวกเขาอีกครั้ง แน่นอนว่ามันจะเป็นเกมที่ยากและหนักมากๆสำหรับเรา แฟนบอลและบรรยากาศในสนามจะมีบทบาทต่อเกมนี้อย่างมาก แต่ในช่วงหลายปีหลัง เราสร้างความยากลำบากให้พวกเขาได้ และเราก็จะพยายามทำแบบนั้นให้ได้อีกครั้งในวันอาทิตย์นี้ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ